ของมงคลจะทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้จริงหรือเปล่า ถ้าลองนำดินเหนียวก้อนหนึ่งนะคะ มาแบ่งเป็นสองส่วนค่ะ ส่วนหนึ่งปั้นเป็นพระพุทธรูปที่สวยงาม อีกส่วนหนึ่งปั้นเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่ไม่มงคล คุณว่าความรู้สึกแวบแรกที่คุณเห็นของสองอย่างนี้คุณรู้สึกยังไงคะ แน่นอนค่ะ ความรู้สึกที่คุณรู้สึกกับพระพุทธรูปก็จะรู้สึกดี รู้สึกชุ่ม รู้สึกเย็น แต่ถ้าเป็นดินเหนียวอีกก้อนหนึ่งที่ปั้นเป็นของที่ไม่มงคล ความรู้สึกของคุณรู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจ ไม่อยากพกพา ไม่อยากเข้าใกล้ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะคือพลังงานของสิ่งต่างๆที่เราเจอเจอนะคะ ถ้าวันนี้เราพกพาของมงคล ความรู้สึกของเราก็จะรู้สึกดี รู้สึกสบายใจ และจิตใต้สำนึกของเราก็จะเหนี่ยวนำสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเรา อันนี้ยังไม่ได้พูดถึงพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆของของมงคลนั้นนะคะ ซึ่งบรรพบุรุษของเราได้สร้างได้สะสมไว้ให้ หลายท่านได้ใช้ของมงคลหลายๆศาสตร์ ซึ่งของมงคลต่างๆก็จะมีพุทธคุณที่แตกต่างกันออกไป อย่างเช่นยันพลังตัวเลขสองชุดนี้ก็จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินและโชคลาภ และยันคาถานี้ก็จะมีพุทธคุณเสริมในเรื่องของการเงินการค้าขายเสน่ห์เมตตา นั่นแหละค่ะพุทธคุณต่างๆที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างได้สะสมมา ก็จะมีความเป็นมงคลแตกต่างกัน ซึ่งมีการใช้ของมงคลนี้สืบทอดต่อๆกันมา แน่นอนค่ะ พุทธคุณต่างๆก็จะมีผลในชีวิต ถ้าไม่มีผลดีกับชีวิตของมงคลเหล่านี้ก็คงจะไม่มีการสืบต่อสืบทอดกันมาจนถึงรุ่นเรา และของมงคลเหล่านี้ก็จะมีเคล็ดลับ มีวิธีการใช้ใช้ยังไงให้เกิดผลดีมากที่สุด หลายท่านได้ใช้ทางลัดในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภโดยผ่านพุทธคุณความเป็นมงคลต่างๆ นั่นแหละค่ะคือที่มาว่าทำไมหลายท่านจึงนิยมใช้ทางลัดในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภด้วยของมงคล ซึ่งแน่นอนค่ะของมงคลนี้ก็เป็นตัวช่วยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของหลายท่านได้ดีมากๆเลยค่ะ